มาอีกแล้วนะครับกับจาโนโชว์ของวันนี้แหมอากาศดีเหมาะกับการรีวิวอีกแล้วนะฮะ วันนี้มากับอะไรเห็นกลมๆแบบนี้ นะ มันคือ gachapon นั่นเองนะครับ gachapon gachapon อะไรอ่ามาเป็นสามตัวแบบนี้นะฮะ มันคือ mazinger Z Bus นะฮะนั่นก็คือ เป็นครึ่งตัวของ mazinger Z นั่นเอง ก็คือจะมีส่วนหัวส่วนตัว แล้วอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นภายใน เป็น body ภายในนะฮะ สำหรับคนที่ ไม่รู้จัก mazinger Z นะฮะ mazinger Z คืออะไร mazinger Z จัดเป็นหุ่น super robot นะฮะหุ่นกายสิทธิ์บ้านเรานั่นเอง ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็จะมียาน สีแดงๆเนี่ยสวมลงไปที่หัว แล้วเวลาที่คาบุโตะโคจิเนี่ยนักบินเนี่ยเขาบินเอาคอไพเดอร์มาใส่หัวมาชิงก้าเนี่ยเขาจะพูดว่ามาชิงโกนะฮะพอมาชิงโกปุ๊บเนี่ยมันก็มีไฟโผล่มาแล้วก็เรียบร้อยครับบินออกไปปฏิบัติการ อาวุธไม้ตายสุดยอดของมันเนี่ยก็คือ อ่า Breath of Fire นะฮะคือไฟที่หน้าอกนะฮะออกมา นี่ที่ผมรู้จักหุ่น mazinger Z นะฮะเมื่อก่อนมันจะเรียกว่าหุ่นยนต์ Z มันเป็นหนังสือการ์ตูนสองเล่มจบที่ผมเคยเคยอ่านสมัยเด็กๆเมื่อประมาณปีเท่าไหร่ไม่รู้เขาก็เพิ่ง redesign mazinger Z ใหม่ออกมาก็จะมีความ modern มีความเป็นแบบ เป็นเป็นเหล็กมากขึ้นมี panel วิ่งทั่วตัวอะไรอย่างนี้ นะใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปดูครับสนุกดีเหมือนกัน อ่าโอเค ก็พอหอมปากหอมคอ แล้วมันจะมาเป็นมาชิงก้าได้ไง มามาเป็นไข่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ ก็อันนี้นะฮะสำหรับ gachapon เซตนี้นะครับลูกหนึ่งเนี่ยตกอยู่ประมาณห้าร้อยเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า สามลูกก็โดนไป หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะฮะ แต่ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ซ้ำ ซึ่งผมก็ได้ซ้ำมาเหมือนกัน อ่าแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับเทปนี้เราจะมีกิจกรรมนะฮะ โดยการที่ผม จะแจก ลูกนี้ อ่าอยากรู้ว่าเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่า เรียบร้อยนะฮะแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ผมบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือ ผมเนี่ยได้ซ้ำเจ้านี่มา ผมก็เลยใจร้อนนะฮะประกอบไปก่อน แต่ประกอบมาแล้ว ถือว่าสวยดีใช้ได้เลย อันนี้แค่แค่ลูกเดียวนะลูกเดียวประกอบมาได้ขนาดนี้นะความสูงก็ประมาณ ประมาณสามนิ้วอ่าประมาณสามนิ้วได้ผมไม่มั่นใจว่า มันขนาดมันประมาณหนึ่งต่อหกสิบหรือเปล่า แต่มันใหญ่กว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แน่นอน คนสำหรับคนที่เคยต่อหนึ่งต่อหกสิบเนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์ดูครับว่าตัวมันเท่ากันไหม มันใหญ่กว่ากันยังไง อ่า แต่สำหรับตัวส่วนตัวผมนะ นี่ขนาดยังไม่มีไอ้ลูกนี้นะ ไอ้ลูกเนี้ยมันจะเป็นภายในเหมือน เหมือนเวลาเราต่อ อาร์ จี แล้วมันจะมีโครงข้างในอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยคือโครงข้างใน ส่วนอันเนี้ยจะเป็นกรอบข้างนอก นี่ขนาดไม่มีไอ้ข้างในมันยังสวยขนาดนี้เลย ส่วนลูกนี้เนี่ย ลูกนี้นะครับ เขาจะบอกว่ามันจะเป็นยาน ยานที่ใส่บนหัวของ Mazinger Z อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละลูกกัน ไป โอเคครับ ลูกแรกนะฮะ ลูกที่หนึ่ง ลูกของยาน ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเขียนว่า Mazinger Z Infinity นะครับ น่าจะเป็นชื่อตอนของหนังที่ออกล่าสุดเลย โอเค เรามาดูกัน แยก part ออกมานะฮะอ๋อ นี่เป็นยาน เฮ้ย ใช้ได้ โอเค เรามาดูคู่มือก่อน Integrate Model Mazinger Z บลาบลา อุปกรณ์ นี่ ต่อ อ๋อ เบอร์หนึ่งนี้จะเป็นฐานนะฮะ พร้อมยาน ฐานพร้อมยานแบบนี้ เอาไป มีคนขับข้างในด้วยนะฮะ ตรงนี้ เฮ้ย โอ้ย เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้ด้วย โอ้ย สวยงาม โห นี่ใครลงสีจับจ้าบนะฮะ จัดเลย เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ ใช้ได้ เรียบร้อยครับ ลูกแรก นี่นะฮะ ยานของคาบุโตะโคจินั่นเอง โอเค ไป ลูกสอง ลูกที่สองผมต้องขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ประกอบให้ดู อ่า มันก็จะเซตออกมาประมาณนี้ แต่คือมันจะรู้สึกโหวงๆอ่ะ มันเหมือนมันไม่ครบอ่ะ มันยังขาดภายในอยู่นะฮะ ภายในคืออะไร อย่างเช่น นี่คอมันก็จะโหวงๆแบบนี้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกที่สาม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลูกที่สองมาประกอบอีกทีนะครับ อีกอย่างนะฮะ จาก กล่องตัวแรกนะครับ เหมือนเขาจะให้ part ส่วนของตัว body เนี่ยมาให้เพิ่ม ก็เดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่า มันจะไปใส่ตรงไหน โอเค โอเคครับ มาถึงลูกที่สาม ลูกนี้นะฮะ ภายในอย่างที่ผมบอก มันเป็นสีทองอลามเลย โอเค เรามาเปิดข้างในกันดีกว่า โอ้โห แม่ นี่ โอ้โห ดูดิ มันมีความแบบเหลือบๆอยู่ อ่า เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ย gachapon แล้วเนี่ย โห รายละเอียดเยอะมากครับ อื้อหือ เลย โอ้ นี่ก็จะเป็นร่างร่างหลักนะ จากที่ผมประกอบ ไอ้ตัวที่สอง ลูกที่สองไว้ นี่จะเป็น ส่วนหลักของเขานะครับ โอเค เรามาดู คู่มือ นี่เลย ประกอบอย่างนี้ออกมานะฮะ แล้วประกอบภายใน ไป ลุย เรียบร้อยนะครับ สามลูก หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ อ่า เฮ้ย ชอบอะ ชอบอันนี้อะ ทองอลามเดี๋ยว เราจะเอาสองอันนี้ สองตัวนี้นะฮะ มารวมกัน ดูซิว่ามันจะรวมกันได้แค่ไหน ยังไงบ้าง นะฮะ และไอ้ส่วนประกอบที่เหลือเนี่ย มันควรจะไปอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า มันควรจะไปอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ เราจะถอดออกมาทีละชิ้นเลย แล้วเดี๋ยวไปพร้อมกันนะฮะ โอเค ถอดส่วนนี้ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้แน่นอนนะฮะ อ่า ปั๊บ ลอง ลองดิ ลองให้มันไปอยู่ด้วยกันดิ เฮ้ย โอ้ ดูดิ snap อย่างนี้เลย นี่เท้าแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เพิ่งเห็น เฮ้ย โอ้โหว่ะ งั้นชัวร์ครับอันนี้ เราออกเลย เป็นสแปร์ไป ใส่นี้เข้าไปแทน เปิดนี้ ว้าว พระราม หืม เมื่อกี้ผมพลาดเอง ผมรู้แล้ว นี่ ไอ้ส่วนที่เราประกอบลูกแรกเนี่ยฮะ มันจะกลายเป็นฐานของตัวนี้ อ่า เราก็กลับฝั่งขึ้นมา และไอ้ part ที่ผมบอกว่า เอ๊ะ เราจะไปทำอะไร มันคือส่วนที่มันจะกลายเป็นช่วงหน้าอกด้านล่างตรงนี้ รอบๆนี้ อ่า แบบนี้ เฮ้ย ผมก็หัวร้อนไปติดต่อเมื่อกี้ อื้อหือ โอเค ไป ต่อครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับที่ผมต่อผิดก็คือผมอะมัวแต่ไปเอาลูกที่สองกับลูกที่สามมารวมกันโดยที่ไม่ได้สนใจลูกที่หนึ่งเลย ทีเนี้ยมันมีส่วนที่มัน เอ๊ะ มันยังใช้ได้อยู่แล้วมันหายไปไหน สรุปว่ามันต้องเอาลูกที่หนึ่งเนี่ยครับ มาต่อข้างล่างให้เป็นฐานแบบนี้ แล้วมันไม่มีบอกในคู่มือสักอันเดียว มันไม่บอกเลยนะฮะ ดูตรงนี้ มันไม่ได้พูดเลยว่า ตรงไหนคือที่เราจะต้องเอาไปประกอบรวมร่างสามลูก มันบอกแค่ว่า อ๋อ เดี๋ยวต้องมีใช้นะครับ เดี๋ยวต้องมีใช้ลูก ลูกนี้ตอนรวมร่างนะฮะ แล้วมึงไม่บอกกูแล้ว นะ งงมันต่อนะครับโอเค ทีนี้เราก็ได้ท่อนนี้มาแล้วต่อไปนะครับ เราก็จะเอาปีกให้ไม่ใช่ แผงหน้าอกเนี่ยใส่เข้าไป แบบนี้ ใส่ไปพอดีพอดี ไม่ต้องแน่นมากนะ แต่ก็คงไม่รื้อออกมาอีกรอบแล้วล่ะ โอเค อ่าแบบนี้ ไอเนี่ยอยากรู้มากเลยมาอยู่ตรงนี้ป่ะ มันควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ มันไปอยู่ไหนแล้ววะก็ต้องตรงนี้แหละ <laughs> ผมมาทำชิ้นนี้หายเมื่อกี้ นี่มันต้องมานั่งตรงนี้ ทีนี้แหละ ใส่นี้เข้าไปเออ เรียบร้อย มาชิงก้าแซดอ่า โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริง คือมันไม่มีคู่มือบอกเราว่ามันต้องประกอบตรงไหนอย่างไรบ้างนะฮะ gachapon สามลูก รวมกันเป็นบัส นะฮะรวมกันเป็นครึ่งตัว ไม่ธรรมดาใช้ได้ใช้ได้ เฟี้ยวอยู่ นี่ยังไม่เสร็จนะครับสุดท้ายเราต้องเอานี่ เจ้าคอไพลอตนี่ไปใส่นะครับไป มาชินโก พับก่อน เออ ก็นั่งลงไปตรงนี้ ชวบ โอ้ถ้ามีไฟนี่จ้าบเลย อ่าเรียบร้อยนะครับนี่สมบูรณ์แล้ว มาชิงก้า Z นะฮะ เฮ้ยโดยรวมผมว่า เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลย นี่ gachapon นะฮะ ผมว่ามัน ขนาดหนึ่งต่อหกสิบแล้วล่ะ นะถ้าที่ผมดูถ้าผมคาดเอาเทียบเทียบเอานะ สวยจริงๆสวยมากสวยมาก ถ้าต่อ งานกล่องเนี่ยผมว่าสนุกเลยแหละ นี่ gachapon เองนะ รายละเอียดมาขนาดนี้นี่ ถือว่าสุดยอด ใช้ได้นะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราจะมีกิจกรรมนั่นก็คือ ผมจะแจกลูกนี้ใน Facebook นะครับให้ทุกคนร่วมสนุกกันก็คือ แชร์คลิปนี้ลงไปนะครับกด Subscribe แชร์แล้วก็เปิดเป็น Public ผมจะเข้าไปตามดู ผมจะจับผู้โชคดีหนึ่งรางวัลเท่านั้น หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะฮะหรือ ไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนใจผมอาจจะไปหาให้ชุดหนึ่งเลยก็ได้นะครับตัวนี้หนึ่งชุดเดี๋ยวดูก่อนยังไง โอเคนะครับ ถ้าทุกคนสนใจมากๆจัดไปเลยครับหนึ่งชุด เดี๋ยวว่ากันอ่ะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลย นะ ค่าส่งเดี๋ยวผมจัดการเอง นะโอเค วันนี้ก็จบกันไปด้วยดีกับ Mazinger Z ตัวนี้นะฮะ ถ้าชอบถูกใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Page แล้วเรามาดูกันว่าคราวหน้าจ่าโนจะเอาตัวอะไรมารีวิวมาให้ชมกันนะฮะ โอเคทุกคนวันนี้เลิกแถวครับผม